ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ
พี่น้องนี่ได้พาเป่าเห็ด
นี่ค่ะ ไปกันหลายคนเด้อค่ะมื้อนี้เก็บเห็ดเช่นเดิมเช่นเคยล่ะค่ะ ไปกันหลายคนอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะคุณค่ะ กำลังมาฮอดค่ะกำลังมาฮอดป่าเนาะค่ะ แต่ยังบ่ทันได้ขึ้นไปหาเห็ดอยู่ค่ะกำลังจะขึ้นทั้งภูเนาะค่ะก็บ่รู้ว่าจะพกความหมานเนาะค่ะหลายปานใดเนาะค่ะ ก็ไปลุ้นนำกันกับสาวอังคารเนาะค่ะว่าสาวอังคารสิพกความหมานสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปนำกันเลยจ้า แต่ก่อนจะไปพบความหมานนำกันกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารด้วยเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะหอยทางขึ้นไปเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะ ไม่ ย่างขึ้นไปค่ะ ย่างไปภูเนาะ เห็ดขาวดินค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะดอกงามอยู่ค่ะ สาวอังคารมาหาน้อง หาเห็ดค่ะเด้มาพ่อน้องใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าลงเลยค่ะแต่สาวอังคารยังไม่ทันได้เก็บดอกค่ะสาวอังคารไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนาะ บ้านน้องใหม่กำลังออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอค่ะ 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 นี่ค่ะ พอทีละดอก อีกดอกหนึ่งค่ะ พอทีละแต้มทีละดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดบ่เป็นหมูเลยค่ะ อีกดอกหนึงพี่ค่ะ อึบอึบโอ้ย นี่ค่ะ เม็ดหนึงค่ะ สองดอกค่ะ นี่หมากดอกหนึงค่ะ
ไม่ยังล่ะคะ
นี่น้ำหมาก
ไม่ได้มาแสลงงานก้อนหินออกบ่
นี่พอค่ะ นี่ค่ะหน่อยหนึ่งค่ะ พอค่ะอีกลูกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่พอค่ะ เครื่องคมค่ะ สองจุ่มค่ะ นี่ค่ะจุ่มหนึ่งค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะยังงามเลยค่ะคุณ เก็บจุ่มนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จ้า ไอ้จุ่มค่ะ ผึ้งขมค่ะ น้องจ้า สาวอังคารได้มาพ้อเห็ดเพาะฝ้ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี้ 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 พี้ค่ะ พี้ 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 สาวอังคารสิเก็บกองไว้ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ปื๊ดค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เฒ่าไป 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 อ่อนอยู่ค่ะ อ่อนอยู่ ได้อยู่ นี่ นี่ เก็บไปค่ะ เก็บ เก็บ เฮ้ยค่ะ นี่ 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 เฮ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ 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 โชคดีของสาวอังคารนะคะ พี่ค่ะ นี่ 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 เฮ้ย โชคดีค่ะ ค่ะ โอ้ย นี่ โอ้ อันนี้เฒ่า บ่แม่น อันนี้บ่แม่น นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย สาวอังคารโชคดี โชคดีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่ค่ะ พี่ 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 เห็น โอ้ย กองอยู่ ดู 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 กองอยู่ค่ะ นี่ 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 โอ้ นี่ ตาก็เลือกหาเด้อ ตาก็ส่องค่ะ ส่องหา พี่ พี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง มีอีกบ่ มีอีกบ่ แนมก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวอังคารได้หมู่เดียวค่ะนี่ ปาดค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะ เฮ้ยค่ะ หมู่นี่ได้บักหมู่บักใหญ่เลยค่ะ